อ่าลงกันยังไปไปอะไรไป
มันพี่น้องบนกองมันนั้นแหละ ปั้นเรียบร้อย
มาแล้วมาตั้งเอาอีเด้
พยางหกเจ็ดพื้นเลยพี่น้องเอ้ย ซ้ำสิฮะ สิบโมงปลาย โอ้พี่น้องเอ้ยซ้ำสิฮะพี่น้องเอ้ยพยางห้าหกผืนแหละ
เขาเอาบี้เอาช้างล้างมันยังบ่ล้างหรือว่าถ้าล้างมันน่ะเนาะ
คือล้างมือเลย
ว่านี่แหละ ถ้ามันเนาะจึงล้างมันเหรอฮะ มันโอ้จึงล้างมันก็บ่ได้แกะเลยแหละ ล้างอยู่น้ำพุหั่นแหละ อยู่น้ำพุเพื่อค้ามาไทยมาบัด เข้าแล้วครับ น้องมันตามมือแก้มันเข้าหมดมือก็แก้มันเข้าห้อง
รถรถนั้นเอาไว้แก้เครื่องสมาในรถนั้นไหน
แล้วไม่ใช่มันว่าว่า
เต็มล้านพี่น้องเอ้ย ประมาณตากประมาณ ห้าหกมื้อพี่น้องเอ้ยแกะออก ขาย โอ้จักสิจักรถเนาะแกะออกนี่เนาะ
รถนี้ผมว่าได้ได้เข้ามาอยู่เหรอต้องส่งเที่ยวเลย
อาบุญแล้วก็สิเอารถเรามาตีมือสิแกะออก
มาได้มา เมื่อละแล้วนะ
น้องมันจะเฮ็ดซะเองน้อง
ครึ่งแล้วดิซะ
มันสิเหลือปะ
มันแม่นเด้อดินนี่จักสิย่างจักสิแนวเรือดินก็ได้
เออคันดินนี่ขายจนแล้วก็เอาเมื่อเลยไม่ได้ขายดอกดินลาแล้ว
อืมนะคันแม่นปั้นตั้งแต่กองยุ่มเลยบ่ทันปั้นจะมีแต่บ่ทันแล้วเด้นี่นะ
เบิดเลยที
โอ้ปั้นเช้านี้
แกชื่อเจ็บวันนี้เราหาเราตั้งหนาเฮาแล้วมันถามแต่ว่าแก้วดิเราตั้งหามานี่กับเม็ดพี่หนังดี
อ๋อมื้อนี่บ่ฮะอ๋อมื้อนี่บ่
ได้ยังไงออกมืออื่นฮะ
ว่าขายเอาเอาขายเองบ่บัดนี้
ขายเองรอบนี้ นั้นได้
ว่าข้าวพงอะนะ
เออลูกโป่งแน่นอนแล้วนะ เอาไปพวกระเบิด ใจชื่อบัตรโอ้ยของเฮากับชอบรถไถเนี่ย